สวัสดีค่ะทุกคนเลยเล่น Free Fire นะกันนะคะ
สี่ห้าสี่ ห้าสี่ที่ ไม่
เล่น Free Fire นะ กับ พูดอะไรหน่อยสิ
กินน้ำมีเหรือข้าว
โอ้ โอ้ยคุณอย่ามาถามเรื่องนี้ได้ไหม
แม่ก็ส่งมา
โอ้ยทุกคนไม่เอาเราส่งมา ว้าวของรางวัลว้าวว้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่ใช่เหรอพี่
เย้คนหาถ่ายรูป คุณมาถ่ายรูปด้วยกันเร็ว
ก็
คุณมาด้วย เสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ดาวน์โหลดผมด้วย
อะไร
บันทึกด้วย แชะ ดูคุณสิ
คุณต้องมีสติมากกว่านี้นะคุณยูซีนี่
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็วเอาไม่ทันแล้ว
เขาเริ่มแล้ว คุณจัดที่ช่อง อะไร
ไอ้นี่บ้ากันทุกคนนะ คุณไม่เห็นจะเก่งเกมนี้เลยนะบอกเลยนะคุณเก่งแต่วาโลแรนต์เท่านั้นแหละนะฉันชมคุณแต่วาโลแรนต์เท่านั้นแหละ
แหม
แต่วาโลแรนต์เท่านั้นแหละทุกคนใน
มองเลย
PUBG อะพาเพื่อนตายยกตี้เลยค่ะไอคนเนี้ยค่ะพาเพื่อนตายยกตี้ค่ะ
แต่ผมก็เก็บ หมดตี้ไปหลายรอบแล้ว
พอมีคน 3คน4คนนะคะบอกว่าบุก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 ว่าเคตายยกตี้ค่ะทุกคน
เฮ้ย นี่ตัดสินใจดีแล้วเอาฟ้าก็เห็น
ดูสิดูสิดูคนลงสิ3คนนี่มันพอได้เหรอ
สู้ได้
4คนเลยนะ
สู้ได้
เนี่ยตกใกล้ๆมันเลยนะ
บอกว่าสู้ได้
อ้า
ไปแล้วเจ้ไปไหนอะเด้
โดนยิงข้างบนไหมซะผมมีข้างล่างอยู่
อ๋อโคตรโดไม่เกรียนจัดเลยอะ
ขอส้มก่อนส้มเครื่องอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรรีบทำเถอะเด้ตอนนี้มีคนเลยมาแล้วเด้ช่วยด้วยเด้
เกาะสาม หนูมีแค่หมัด หนูมีแค่หมัด แบบนี้แหละดีแล้ว มาดิ
ใจแน่พี่อะ ตายไหมเนี่ย
ยังไม่ตายยังเลือดเต็มอยู่เลย
มันยิงกันอยู่อ่ะยิงใคร
เอา
เน่เน่ปิดละตามมาตามมาตาม มาเนี่ย
หนูมียาหนึ่งอันนะ
โยนหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้ ดุยดุยดุย
ไอ้อย่างรถคันนี้เนี่ย
คุณนี่ มาดิมาดิเอาเหรอ เอาเหรอ แล้วยาคุณล่ะ
เออช่างมัน คุณคนช่วยผมดีกว่า หลังรถเลยคุณ คุณเต็มไหมเนี่ย อยากแน่
ตายยกตีค่ะทุกคน
ผมว่านะ หมดทไปไม่น่าเหมาะกับเรา
โอเคต่อไปหมาป่าเดียวดายนะคะหมาป่าเดียวดายค่ะเราว่าหมดทั่วไปไม่น่า ที่จะเหมาะกับเรานะคะ แค่ตาหนึ่งพอไหมเดี๋ยวคนตัดต่อแน่ตัดต่อเยอะคนตัดต่อขึ้นเราเองนะคะทุกคน
ไม่ต้องตาม
นี่ตัดต่อ นะโมอะไรเนี่ย
เอ้ยจะมาส่งสักทีว่า
คุณกำลังรออะไรอยู่
ข่าว
บอกคนดูมาสิ
ข่าวข่าว
ไม่ใช่ข้าวค่ะเจ๊จิ๊ก
เขามาเริ่มแล้ว
เดี๋ยวพิมพ์ใต้คอมเมนต์ค่ะทุกคน ขอโทษไม่เอาเด็ไม่เอาไม่อยากพิมพ์แหละทุกคน
ไม่น่าตาไม่น่า โอ้ มันสามศพ
มาสร้างศพด้วย
ได้
คนคะดูเหมือนว่ามันจะซ้ำศพพวกเรานะคะ
เปิดหมดก๊อตแล้ว นะ ขออนุญาตเปิดร่างทองใส่หูฟังก่อน
คุณปล่อยคนโดนยิงคุณไปคุณมันจะมาหาคุณแล้ว
จริงเหรอ
เอ้ยมันบุกฐานเราแล้ว
เอาเหรอ
แรง
โอ้เยอะไปนะเฮ้ย โอ้ทีนี้
มันซ้ำศพคุณ
ได้เมื่อกี้เราใส่หูฟังอยู่
ดูเอ็มพีมาจัดไปน้อง
ใครน้องคุณ
ขอโทษ เป็นแค่เพลงอะ เ
เจ็บหนัก
อ้ย ผมตายกี่รอบแล้วเนี่ย ผม เกือบจะโดน นี่คุณยิงโดน โอ้
โอเค
ให้คุยกันต่อนะคะ
ไม่ได้หน้าพี่เลย
เฮ้ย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 มาดิมาดิ
เออรถรถ
ตายหนึ่ง
แต่นี่ระวังนะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เราพักตอบมัน กดแกลนคือเกิด
หมีหนู
ชื่อนะ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไร
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ชื่อ
อะโตมา
เฮ้ย
คุณลืมปิดให้ผม
ดูหลังไอ้วาคุณพี่ชีเล็กขนาดเล่นเกมเป็นมากนะ
คุณเขาแอค
ไอ้อาสมาร์ด็อกเหรอ คุณแต่ตายนะผมว่าอันนี้ผมจริงจังฮะ เฮ้ยเราแพ้ไม่ได้เราต้องสั่งสอนให้สังคมมันดูดีขึ้นต้องสั่งสอนพวก toxic
ผมไม่ toxic เลย
ต้องสั่งสอนเขาเรียก toxic ไง
ใช่
โอ้ตายอีกแล้ว
ด้วยอ่ะ
ตายอีกแล้วครับ
ทุกคนคะนี่คืออาการบ้าของเขาคนมันซ้ำศพเขา
เออนะใจเย็นเราชนะได้คุณขอแค่คุณเลือก MP40 มา
MP40
2กระบอก
AWM ได้ไหม
ไม่
ขอแอค skin ซะหน่อยนะคะทุกคน
เช่า
ไม่ใช่เช้า สุ่มมา
3 วันไง
อย่าไปฟังมันนะคะทุกคน
จริงไหม เฮ้ย มันอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้วทุกคน
ตัวนึงละ
คุณอยู่ไหน
อยู่บนหัว ยาไปก่อน
ไม่
มาส่งมัน เร็ว
ยิงเอามีแค่นัดหนึ่ง ยิง
โอ้ไม่นะลุ้นจะ
รุนมากรุนมากรุนมาก คุณเราจะผ่านไหมนะคะ
มาพี่ได้ใช่ไหม
เย่ คนเราฉัน
โอ้
รอบท้าย
ตายแล้ว
เลือกปืนอะไรก็ได้ที่อยากต้องการ MP40 นั่งด้วย ทุกคนจะได้ยินเสียงคุณ
โอ้โหจริงแล้วนะเนี่ย
โอเค ไปจัดไปจัดไป
Toxic ก็ตัดอ่อนอย่างนี้ครับทุกคนนะอย่าทำตกให้ใครนะครับ นี่คือบทเรียนนะ
ค่ะนี่คือไอ toxic หรือว่าเราคือ toxic
ไม่ใช่หรอกอ๋อเชิญเขาก่อน
เป็นเข้าห้องปกครองเลย
ตึงๆเลย
ก็ห้องปกครองตึงๆค่ะ
เกมเมอร์
สั่งสอนเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
โอ้โหจะกินหมดหรือ
โอเคครับแล้ว
ป่าหรือใช่คอนโดดีให้ผมครับ
ใช่
ไอชินอาจจะกินหมดแต่แม่จะกินไม่หมด
แล้วเมื่อไหร่มันจะมาส่ง
อันนี้มีหมูกรอบด้วยของชินใช่ไหม
คุณอาจจะได้เสียงอะไรนะคะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวเรื่องผิดอันเอาแค่เดียวเอง
นี่กินไม่หมดกัน
เออเออเออ
โอ้เหอไอวอลลัน
เออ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  คุณทำอะไรของคุณไป
ขอทีทางเทคนิค
เย้
โอ้มันรู้ทันว่ะ
เย้
คุณปาอัดผมเนี่ยปาอัดมันหรอก
กด ปลาอัดมัน บอกแล้วปลาอัดมันช่วยได้
damage ศูนย์นี่ช่วยได้ใช่ไหม
ไหน
<laughs>
ศูนย์หมดเลย
คุณต้องวิ่งเดินมาแล้วคุณมาแล้ว
มันมาแล้ว
โอ้ ไอ้วอลมีไม่ใช้ คุณระเบิดแบบแล้วนะ
โอ้ โอ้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 
สลาเล่นอะไรสลา
เดี๋ยวผมต้องตัดต่อเยอะนะ ผมไม่ต้องตัดต่อ
ต้องต่อลองลงอย่างนี้เลย
ฮะ
ลองลงอย่างนี้เลยต้องต่อ
โอเคโอเค โอเค
จะเลือกเอาปืนสีปืนฮะปืนสีฟ้าผมปืนแม่เหล็ก
เกมดี งอไหนคุณโหคุณแค่ปืนแม่เหล็กดูผมสีฟ้าอลังการงานสร้างเหมือนในโลกอนาคต
นี่ไง ใช่
เนี่ยเขาตายแล้วผมยิงเขาเอง
โอ้ยิงช่วยแทบตาย ฮัลโหลวัตปากะ
เอ้ยคุณจะกลายเป็นคน toxic ไปแล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณกลายเป็นคน toxic ไปแล้ว อ้าย
กินมาเทไปหมดนะที่
มีคือเดีย
ฮึมีคือ
มีคือเดีย
ใช่ไหม
ไม่
หวานหวาน
มาดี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  อ้า มันปลาอัดพวกเราสองคนเลยเหรอเนี่ย ปลาอัดมันอยู่ไหน ตรงนั้นนี่ คุณมันเสียเลือด เสียเลือด เสียเลือดด้วย โอ๊ยคุณจับปลาไอวออัดผมทำไม
โดยตออีโดโตยตา ได้สกีเทโท อานากาซาเน
ฮ่าผมปลาอัดพวกมันเอง
โดกีโดกีฮิโมจิ
โอ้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 
ยอมแพ้แล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
อีเพราะว่าโดกีโดกีฮิโมจิอาตาโมตกิ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นคุณต้องเพียงแยกถึงเขาออก
อ๋อ
นี่ขอไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ชนะแค่ไม่กี่รอบเองเนาะ